ครับ ขั้นตอนนี้การลง Windows นะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ พอโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ช่องที่สองให้เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ หรือว่าไทยนะครับ กดไทยเรียบร้อยนะครับ กด next ไปเลยนะครับ ก็กด ติดตั้งได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้รอสักครู่นะครับ ก็เลือกเป็น Windows ที่เราต้องการลงนะครับ อันนี้ผมจะลงเป็น Windows สิบ Pro นะครับ ก็กด Exit ไปเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกอันล่างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้ามีการลง Windows ผ่านมาแล้วนะครับ เราก็กด Format หรือ Delete ก่อนได้นะครับ เพื่อเป็นการลบไฟล์ที่อาจค้างอยู่นะครับ ไม่ให้เกิดปัญหาภายหลังการติดตั้งนะครับ ก่อนลบผมจะ Format ก่อนนะครับ แล้วก็ลบ Partition ที่เราแบ่งไปแล้วนะครับ ครับ การแบ่ง partition นะครับ การแบ่งครั้งแรกจะเป็น Drive C นะครับ ส่วน เอส เอส ดี ของผม จะอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบ จิกนะครับ ผมจะให้เป็น Drive C ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จิกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จิกก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เอ็ม บี นะครับ ก็กด Apply นะครับ อันที่เหลือที่สองนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด จิกนะครับ ก็จะเป็นไดดีประมาณนี้นะครับ กด Apply นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราต้องกดที่ตัว C นะครับ ที่เราแบ่งนะครับ ที่มากที่สุดนะครับ เป็นได C ของเรานะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จิกนะครับ ก็กด Next ได้เลยนะครับ ครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ต้องรอนะครับ รอให้ตัวนี้นะครับบูตประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเข้าหน้าต่างต่อไปของ Windows นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ จะทำเป็น อี พี ต่อไปนะครับ เพราะว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ